เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอ
นี่ นายว่าวันนี้ ปูเป้เขาจะมาทำงานไหม
ไม่รู้เหมือนกันดิเมื่อวานในพี่เม่นแฉขนาดนั้นน่ะเขาอายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมต้องอายอ่ะ อายเรื่องอะไร
อ๋อก็เรื่องไอ้
เรื่องที่ต้องดูแลตัวเองแล้วมีไม่เท่าคนอื่นเนี่ยนะ มันไม่เห็นจะใช่เรื่องน่าอายเลย ตรงกันข้ามควรจะภูมิใจในตัวเองด้วยซ้ำไป
อ้าวถ้าอย่างนั้นทำไมวันนี้ปูเป้มาทำงานนะคะคุณแม่
<laughs> เหตุที่มันไม่ยอมมาทำงานในวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามันน่ะ คนละชั้นกับเราไงครับทุกคนครับ แล้วทีนี้เนี่ยพวกน้องๆเนี่ยยังจะคิดให้มัน มาเป็นมือกลองแทนพี่อีกอย่างนั้นเหรอ
ใครพี่ใครเป็นมือกลองแทนใคร
ไอ้ปูเป้ไง ฮะ พี่ได้ยินอยู่นะว่าพวกน้องๆเนี่ยชมมัน ว่ามันเป็นมือกลองที่เก่งมากๆและจะเอามันมาเล่นแทนพี่อ่ะ
โอ้ยพี่เม่นพวกเราแค่พูดเล่นกัน
เดี๋ยวนะ นี่อย่าบอกนะว่าที่พี่ไปขุดคุยประวัติของปูเป้ทั้งหมด เพราะกลัวว่าเราจะเอาเขามาแทนพี่เนี่ยฮะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะ นี่หลานเม่นจ๋า
ครับ
ทำไมถึงได้ปัญญาอ่อนแบบนี้ นี่แล้วถ้าปูเป้เขาไม่กล้ากลับมาทำงานอีกเนี่ยจะว่ายังไงฮะ
ยังไง
รู้อ่ะ
น้องปูเป้
น้องปูเป้
ที่นี่รับสมัคร Messenger ใช่ไหมครับ
อุ๊ย น้องปูเป้จะมาสมัครเป็นลูกจ้างที่นี่จริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ
อุ๊ยอย่าเลยค่ะ น้องยังไม่รู้อะไร
อ๋อเรื่องที่บอกว่านายที่นี่ชอบกินเด็กเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าน้องปูเป้คิดจะใช้ร่างกายตัวเองไต่เต้าเพื่อความเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็เจ๊บอกได้คำเดียวว่า stop หยุดความคิดนั้นซะค่ะเพราะว่า คุณจีนกับคุณไตรอ่ะเขาเป็นกิ๊กกันอยู่
เรื่องจริงค่ะ
confirm แต่ <laughs> ถ้าน้องปูเป้จะมาสมัครเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวเจ๊แล้วก็เจ๊บอกได้คำเดียวค่ะว่าเรื่อง ชัวร์
นะครับ
ค่ะ เจ๊จะได้แปลงร่างเป็นสกอย
เชิญครับ เป็นอย่างที่ผมบอกไหมล่ะครับพี่จีน คนนอกอ่ะจะมารู้เรื่องภายในได้ยังไง ถ้าคนในไม่เอาไปพูด
เจ๊จิ๋ม
ไปแล้ว
เรื่องราวมันเกิดจากป้าคนนี้แล้วก็ป้าคนนี้ครับ เมาส์กันจนสนุกปากจนคนภายนอกมาได้ยินเข้าก็เลยเอาไปพูดต่อ
Sorry นะ
พูดต่อกันไปคนละนิดคนละหน่อยเมาส์กันไปเมาส์กันมาเลยกลายเป็นว่าพี่จีนชอบกินเด็กในออฟฟิศครับ
Sorry นะ
ชอบสร้างเรื่องอย่างไร้แววฉลาดอีกนะเจ๊จิ๋มเล็ก เป็นคนปล่อยข่าวเองแท้ๆพอข่าวมาเข้าหูตัวเองก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ
แบบนี้จะให้พูดว่ายังไงฮะ
แก่แล้วยังทำตัวน่าเบื่อ
ใช่
แก่แล้วยังจิตเสื่อม
โดน
แก่ และยังจะ
พอแล้วกันน้อง เจ๊จิ๋มเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินตั้งแต่แก่แรกแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราไปช่วยกันแก้ข่าวให้ก็ได้ข่าวว่าคุณจีนอ่ะไม่ชอบกินเด็ก
จะแก้ทำไมอ้าวก็เพิ่งคิดได้เดี๋ยวนี้ว่าจะชอบเด็กแล้วอ่ะ
อย่าบอกนะว่าคุณจีน
เรื่องแบบนี้ผมเจอมาเยอะครับ พี่ครับเราต่างก็ตาโปนกันทั้งคู่ถ้าเราแต่งงานกันไปลูกออกมานี่ไม่เป็นกบเลยเหรอครับ
นี่หลงตัวเองไปแล้วใครบอกฉันจะชอบแกยะ ปากซะขนาดนี้ แล้วขอบใจแล้วกัน
พี่ไม่ต้องขอบใจเนียนๆครับผม ค่าจ้างครับ
เอาไป งกจริง
โอ้โห คำนี้ผมก็ชอบมากเลยพี่ไม่เบื่อบ้างเหรอครับพี่ด่าคำนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะเปลี่ยนคำบ้างก็ได้ครับ
ไอเด็กบ้า
ไงลุง กลัวเจ๊เขาจะกินเด็กจริงเหรอ
เออจริงวะหลาน ไอ้นี่นี่รู้มากจริง
ซิทอัพบ้างนะครับ
ไปยืนไกลๆเว้ยไม่ชอบคนสูง
ไปตามหามาทั่วมหาลัยแล้วไม่เห็นเจอเป้เลย
อ้าว เพราะแกคนเดียวเลยอีพี่เม่นไปทำแบบนั้นกับปูเป้ได้ไงอะใช่พี่เม่นนี่ ขอสักทีเถอะไปพูดแบบนั้นได้ยังไงดูดีปูเป้น้อยใจไม่ยอมมาทำงานเลยเห็นไหม
ฉันไม่ได้เป็นคนใจน้อยขนาดนั้นซะหน่อย
ปูเป้
ที่พี่เม่นพูดก็ถูก เราจนจริงๆแต่เราจนเราก็เลยต้องทำงานเพื่อดูแลตัวเอง แต่เราก็ไม่อายหรอกนะเพราะเราคิดว่าเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่ ต้องดูแลตัวเองให้ได้
แล้วนี่นายหายไปไหนมา
ไปจัดการธุระให้พี่สาวนายไง
อ๋อเอาละปูเป้กลับมาก็ดีละมาทำงานกันต่อเลยปะ
ผมไม่ได้กลับมาทำงานครับ
อ้าว งั้น มาทำไมจ๊ะ
ผมมาลาออกครับ พอดีมีคนชวนผมไปเดินแบบอะครับ คราวนี้ผมคิดว่าก็คงจะสมฐานะ แล้วพี่เมนก็คงจะว่าอะไรผมไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าผมจะไปเดินแบบขำๆดูครับ
นี่แกเดินแฟชั่นโชว์ขำๆอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันอยากเดินมาทั้งชีวิต ชีวิตฉันยังเก่งก็เดินแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 5ไปหาดูหนังที่แกขนาดนี้เลยเนี่ยฉันอิจฉาแกด้วยเฮ้ย
โอ้ยพี่เมนโลกเก่ากำเริบอีกแล้ว
ฉันเก่งคือชั้น 5เป็นชั้นใต้ดินไปหาข้าวกินอะไร
เดี๋ยวฉันพาแกไปเดินแบบดีกว่า
เดินแบบแฟชั่นไอแลนด์ไม่เอานะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แฟชั่นโชว์เดินยังไงอ่ะ
เดินอย่างนี้ไง
ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนุนอาทั้งสองด้วยครับ
จ้าจ้า
เอาละเมื่อมีโอกาสที่ดีกว่าแบบนี้เนี่ยนะอาก็ดีใจด้วย
ขอบคุณเธอด้วยนะวิ้ง
เอ้ยไม่เป็นไร งั้นเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันที่มหาลัยก็ได้เนาะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาเค้กกลับไปกินด้วยดิเดี๋ยวฉันไปเอาให้
ว่าไงจ๊ะมีอะไรจะอวยพรหรือเปล่า
เปล่า ก็แค่อยากจะมาถามว่า นายคิดอะไรกับวิ้งป่ะ
ไม่คิด
จริงเหรอ
ดีไหมนะ
ไม่คิดดีไหมนะ แสดงว่าอาจจะคิดใช่ป่ะ ไม่ตกลงแกคิดไหมเนี่ย ฮะ
คิดอะไรกันเนาะ
อ้าวขนมมาพอดีเลย
เอ๊
ยังไงก็ฝากคิดเลยนะแล้วบอกด้วย
คิดอะไรเหรอ คิดอะไร
ไม่ต้องยุ่งหรอกนะ
ทำไมอ่ะนี่ฉันถามดีๆนะเฮ้ย คิดอะไรนี่คิดอะไรเหรอ
ไม่ต้องยุ่งหรอกเรื่องของผู้ชายเขา
ทำไมฉันจะรู้ไม่ได้
เนี่ยฮะ
ก็อยากรู้อ่ะ
ต้องรู้
แล้วมันพูดอะไรตอนนี้ฉันอยากรู้
ไม่ต้องมาอยาก
ฉันอยากรู้
เรื่องของผู้ชายเขาเรื่อง